สวัสดีครับ ชื่อนายเทียนชัยบุญธรรมนะครับ ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน เอส เค ชัวร์ สำนักงานใหญ่บางบัวทองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำประชาสัมพันธ์นโยบายของฝ่ายบริการหลังการขายนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กับเจ้าของรถยนต์นิสสัน นะครับ รวมไปถึง ลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถยนต์นิสสันใหม่ของเรานะครับ นั่นก็คือนโยบายคำมั่นสัญญาต่อลูกค้านิสสันนะครับ หรือที่เรียกว่า Nissan Customer Promise Nissan Customer Promise จะมาพร้อมกับ คอนเซปต์สี่คำมั่นสัญญาที่ให้มากกว่าที่คิด เริ่มกันที่คำมั่นสัญญาข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะให้บริการด้วยความโปร่งใส โดยการประเมินราคางานเช็คระยะ งานซ่อม ประมาณการค่าใช้จ่าย และจะขออนุมัติต่อลูกค้าก่อนการให้บริการทุกครั้งนะครับ คำสัญญาข้อที่สองนะครับ เราจะให้ความเชื่อมั่นด้วยบริการหลังการขายและงานซ่อมที่มีคุณภาพ พร้อมกับรับประกันงานซ่อมและอะไหล่ที่ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร มั่นสัญญาข้อที่สามนะครับ เราจะให้ความสบายใจด้วยบริการรถยนต์สำรองใช้ฟรีนะครับ สำหรับสองกรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่หนึ่ง สำหรับงานซ่อมที่เกิดจากปัญหาคุณภาพ และการซ่อมที่นานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กรณีที่สองที่ไม่มีอะไหล่ในคลังอะไหล่ของนิสสันนะครับ ทำให้รถยนต์ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งทั้งสองกรณีนี้ก็จะสำหรับรถยนต์ที่อยู่ในระยะรับประกันนะครับ รวมไปถึง กรณีนี้จะไม่รวมกรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับ มั่นสัญญาข้อที่สี่นะครับ เราจะให้ความอุ่นใจด้วย call center และบริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพียงคุณลูกค้านะครับนำรถ เข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการนิสสันทั่วประเทศนะครับ สำหรับบริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉินนี้นะครับ ก็จะมอบให้กับ รถยนต์ที่ยังอยู่ในรับประกันนะครับ สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ และยังรวมไปถึงรถยนต์ที่หมดระยะรับประกันไปแล้วนะครับ แต่ยังมีการนำรถเข้าตรวจเช็คระยะที่ศูนย์ บริการนิสสันทั่วประเทศ นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะได้ รับสิทธิ์ ฟรีบริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉินฟรี หก เดือนเหมือนกันนะครับ หมายความว่าถ้ารถของคุณลูกค้านะครับหมดรับประกันไปแล้วนะครับ แต่ยังมีการนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการนิสสันอย่างต่อเนื่องทุกๆ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์บริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉินฟรีสำหรับ สี่ คำมั่นสัญญาที่ให้คุณมากกว่าที่คิดจาก Nissan Customer Promise นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะสร้างความ เชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กับเจ้าของรถยนต์นิสสันและ คุณลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถยนต์นิสสันนะครับ ให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ